เอามาแกง เมื่อวานนี้แกงสาย
สบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องจากแพงเบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพบมาพอกับ สองสาวแพงพี่น้องมื้อนี้สาวแพงก็สิแกงหน่อไม้นะพี่น้องเนาะ หน่อยาวเพิ่นจมบ่อยากเฮาก็สิสอบมันอ่อนก่อน หน่อไม้ก็มีแต่แหนง ช่วงนี้ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ปุ้งในเด้อพ่อแม่พี่น้อง แหนงมันบ่สอบก็ได้เลยเนาะ
อืม
สามสิบห้าพันหมดเลย
อืมทำไมเลี้ยงน้อง
ฮะ
ทำไมเลี้ยงน้อง
รถเข้าไว้เฉยๆหน่อย
ไว้ในห้องหนูเขา
เออ เขาก็หลายคนเนาะอยู่เนี่ยนะ คนเสียกันหั่นแหละ เป็นเขาโฆษณาก็อยากใส่แล้วแบบนี้
อืม
คือสิดี
ชื่อมัน
คือสิดีของใส่ ใส่อันเปิดบ่คือเขา
เครื่องคือกัน เครื่องคือกันนี่ก็ใส่งาม ตัวสั่งมาเลย
หนาเขามันงามอยู่แล้ว หนาเขาใส่ยังแพ้
นี่ก็ต้องคน เป็ดไก่ก็ต้องคน ต้องคนมันขี้เลยนะ เออก็ไม่ เอากินข้าวเยอะ เถียงกันแล้วเล็กน้อย
อืม
เถียงกันเล็กน้อย
อืม
ฮัลโหล ฮอดสายแล้ว ออกมาใส่ ออกมาใส่บ่ มากิน มากินข้าวพี่บ่ ไม่ได้เงินไปเลย ขัวไข่
แกงหน่อไม้
ข้าวเจ้า
<laughs>
ขัวไข่กับข้าวเจ้า ยิ้มอีก
ไก่อีกเลย
แกงหน่อไม้ดี
กินแกงหน่อไม้
กับแกงเงินแกงหน่อไม้
เงินจะใส่ข้าวเบื่อหลายเดี๋ยวเห็ดเป็นน้ำ
คนประกอบ
พอแล้วก็ลง ผสมก็อย่าเนาะนี่เนาะเลย
ซ่อมซ่อม
อู้หนทาง
โอ้
เบิ่งน้ำเบิ่งน้ำ
น้อยๆหนึ่ง
ซ่อมจับเบิ่งนะ
เจ็บกระเพาะกูกิน
กินเดี๋ยวนะ
แมงเหน่ง
แม่มันกิน โอ้หนทาง
หกหาสิบไปพันพอเดนใหม่
ไปซื้อมา
ไม่ได้ไปซื้อ
กองอยาก
เออนั่นนี่ละ
เพื่อมันซื้อมาได้บ้านนอก
โอ้ซื้อมาเผื่อสิมาพอดีบ่ได้กิน
เออเออ ว่าสิมาฮอดจากโมงเขาก็ออกมาจากมหาไซ
มาใส่ใส่ใส่แกะ
แล้วถ้าเกิด
คู่แหละ
มาใส่ใส่
กายบ้านไอ้คงไปอีก
ป้าเธอ
มหาไซเนี่ยก็เข่ายมราช จะออกมา
ไปคนเดียวอีก
อืม
เขาบ่อยาก
เมื่อวานนี้ว่าแกไปมีบางครั้งไปดำ
เดินไม่ได้
เก็บกระเพาะยังวะ
ไปใส่ไปสวรรค์เนาะ
ไปเอาน้ำมัน
ไปเฮ็ดหยัง
ไปนั่นจะซื้อเนี่ยมันกันมาเที่ยวหนึ่งแล้วมันก็เอาน้ำมันลงมันก็บ่ได้ไป โตมันลงแล้วมึงเห็นทะเล
มันเหงาติ
แล้วก็หลี
มื่นบอกเด้อบอกมันเด้อสิไปหาเด้อ
มื้อน่ะมื้อมื้ออัน มื้อตอนหนึ่งมันก็ยังไปนำไอ้จอยไปส่งยมราช
ก็บอกเอามันไปน้ำแต่มันก็ว่า ชวนมันไปเป็นหมู่
เบิ่งโปรไฟล์มันก็ เห็นแต่เท่านี้
มันเป็นอย่างไร
มันมีความลับ
บ่เห็นแนวอื่นบ่
เอานี่อยากเห็นอย่างมัน
อ้าวก็อยากเบิ่งหน้ามันใหญ่ๆงำใหญ่ๆคักๆมันได้เห็นแต่เท่านี้
แต่ก็เบิ่งโปรไฟล์มันน่ะเด้เด้โปรไฟล์รูปตัวที่สามมาเด้ไปกดโคเออ
อันนี้ ก็คือนี้เขากูฮู้บ่ว่าเขาเข้าไปเบิ่ง
เออ ก็คะแนนบางคนฮู้ก็เข้าไปส่องก็จะเป็นหยัง
บ่บ่
เอาให้ส่องมัน
เอา
อืมฝากไว้ เห็นเลิกคนงามๆเป็นหมู่เอ้าบ่เห็นซ้ำ
ฮะ เอ๊ะ ชื่อน้อยคือกันอีก
ออกไปได้ไหมออกไป
ชื่อหยังนี่ชื่อหนู
น้อย
น้อยใช่ปะ บ่ฮู้ชื่อตัวเอง เอออันขายเคียงนี่ อันนี้เนาะ
สั่งซื้อกับมันไปเลย
เว้ยมันเห็นกูเห็นของกูบักหลายหนึ่งกูเลยไผใส่ลง
เออเอื้อยมันแท็กให้
เอ้ยมันถือ
เป็นใน เฟซบุ๊ก
เอ้ยมันขาย
เออมันเก่งนะหาเงินเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
ออเดอร์มาอีกแล้วออเดอร์เขียง <laughs> เออเราขายเขียง
ขายเคียงขายครีมสุก ผักอะไรอยากซื้อมันเหม็น
ส่งออนไลน์เลยฮะ
เทียบไหล
ขายเขียดขายเคียงหรือเขียด
เทียบไหล เอ้ยมื้ออื่นบอกว่าห้ามเด้อสิไปหาเด้อ
อ๋อ
มันจะไปกินกุดหรอวะ ไปกินกุดเดือนมีหรอวะจะไปหาเด้อ
และจะ
บอกมันหน่อยเด้อ ถ้ามันไปอ่ะ
เอ้ยเขาไปแล้วเพิ่นบ่ไป ตอนเขาคนเขาคนน้ำบ่เฮ็ดไป
เข้าไปหรือบ่
อ้าวก็คาเวียร์ แม่คือบ่ส่วนอีแม่ไปค่ะ มันเบิดหยกแล้ว
อุ้ยเฮือนสลอยก็ไหว แม่เราก็มีเวียก
เรียกยังมืออื่นละวะ
เออเนาะ แม่บ่ได้ไปเวียกมือ แม่ไปเฮ็ดแม่พอ หน่อไม้ก็หายากยาก ไปเบิ่งหน่อไม้บ่มีเลย อยู่นะ มีไผไปเบิ่ง
ที่ว่าเขามาเอาบ่จ้า
มันบ่มีไผไปโหด
กินข้าวแล้วจะได้แม่ออกนา
หืม
กินข้าวแล้วสิพาแม่ออกนา
ออกไปยัง
ออกไปดินไปห้องสวัส
มาอื่นวะ
มื่อนี้แหละ
โอ้ ทำมืดตื่นตานี่ได้
เอาเป็นยัง มันก็ขึ้นได้ไหนบ่สามสี่โมงหนักกับผัวบ่
นี่
ไปตายเถอะ
แนวใส่พี่น้องมีหมักบวบหมักอื้อ แล้วก็เห็ดเข็มนะพี่น้องเนาะ
เออไปกินกูดเมื่ออีลี่
เพื่อเท่านี้
อีลี่สูง มันบ่ไอ้บ่
อ่าพี่น้องแวดสะพายกับสีเบิดเลย ใส่เห็ดเข็มเลยเนาะพี่น้องเนาะ แวดขากับพี่น้อง พี่น้อง สุกเรียบร้อยเนาะแกงหน่อไม้
ตาย
ให้เขาแม่เพิ่นกินก่อนพี่น้อง
มันเด้ออยากกินของแห้ง
เพิ่นกินข้าวแห้งเพิ่นถ่าลูกเคยบ่ได้นะพี่น้องเนาะ ลูกเคยเพิ่นก็ยังบ่ทันมาแต่เวียกแต่งานพี่น้อง
กินก่อน
อืม อ่ามีลาบหมูนะพี่น้องเนาะแล้วก็มีผัก ตบมีแกงหน่อไม้พี่น้องอ่ะ
ฮะ อืมมักแตงบ่มีบ่ในตู้มันเก็บ
เอาคือว่าจะเอามานำหมักแตง
ไปตู้ก็มี
นะ
โอเค
เอามากินกับลาบหมูเนาะ
เนี่ยจกตากันกินพี่น้อง
จะกินหรือจะกินไก่
อืมมึงอย่าว่ากินมึงหัน บูทันไปเลยมึงจะ เขียวกินเขียวไวๆมึงให้กินหลายๆให้มันทันมันมันได้สวยสมัย
อืมกินละลายใหญ่บ่ทันเลยฮะ
อืม
จักปีก็สกุล
สิบสอง สิบสอง
สิบสาม
สิบสามเลย อ๋อลูกบ่ยาวใหญ่กว่าเพิ่นได้
สอง สิบสองแล้วมันกับขวบปีนมังกรนี่
น้องบ่ยาวเพิ่นก็มาเลยนะพี่น้องเนาะ
อีสั่งบอกกับบอกเบิ่งตาเบิ่งตา
อ่าของกิน สบายดีบ่ยาว
พอดีแล้วนะเห็ดอันฟองน้ำประเทศเป็นแก้วอะไรเดียวฟองน้ำประเทศแก้วทั้งหลัง
นะเฮาก็สิได้กินข้าวนะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาแล้ว
แพงสีลอยเลยแนมเบิ่งฟ้าจะใส่กิ้งใส่กลางเลย
มามา
เออว่าเฮาสิอันนั้น
พ่อแม่พี่น้องสะแพงก็สิได้ขอปิดคลิปแล้วเพียงเนาะสุดท้ายนี้สะแพงก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อพี่น้องเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจสะแพงตลอดมาพี่น้องถ้าสะแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดพี่น้องว่าบ่ถูกบ่ต้องบ่จบบ่งามในคลิปนี้สะแพงก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆนะพี่น้องเนาะสะแพงก็ขออวยพรอาศัยให้พ่อพี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีอ่ะในคลิปนี้สะแพงก็กราบสบายดี <coughs> เอาหนาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะอากาศก็เย็นพี่น้องจะเป็นหวัดแหละอ่ะ บ๊ายบายพี่น้อง